นี่นะครับจากความประสงค์ของนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ครับที่ต้องการจัดการนักเลงคีย์บอร์ดในข้อหาหมิ่นประมาทและทำให้เสียชื่อเสียงเมื่อช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับที่ศาลอาญารัชดาเจ้าตัวก็เดินทางมาพร้อมกับทนายนิด้าแล้วก็หนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ด้วยเพื่อนำเอกสารไปยื่นฟ้องคู่กรณีครับที่คอมเมนต์คำรุนแรงในโลกโซเชียลมีเดียนั่นเอง ทีนี้หลังจากขั้นตอนในการยื่นเอกสารเสร็จแล้วนะครับทางสาวแมทก็ได้ออกมาเปิดใจพร้อมกับคู่กรณีด้วยนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าอยากให้เป็นบทเรียนแล้วก็สร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กับสังคมครับ
จริงๆเราก็มีเจตนาคืออยากให้เป็นบรรทัดฐานต้องการอย่างเดียวคือต้องการพิสูจน์แล้วก็แสดงความจริงว่าสิ่งที่มันเป็นข่าวที่ผ่านมาตลอดสองปีอะมันไม่มีความจริงเลยเราเป็นผู้ถูกกระทำมาตลอดใช่ไหมคะก็เอ่ออยากได้ความเป็นธรรมบ้างเท่านั้นเองก็วันนี้ได้มาเจอกับ น้อง <laughs> ครั้งแรกเหมือนกันจริงๆน้องโทรมาหาคุณแม่หลายทีแล้วโทรมาหาพี่ทนายนิด้าด้วยที่มีข่าวออกไปว่าเรียกร้องค่าเสียหายหนึ่งล้านบาท เอ่อพูดพูดง่ายๆบ้านๆจากใจจริงเลยว่าก็เราอยากเรียกให้มันสมกับชื่อเสียงการศึกษาหน้าที่การงานทางสังคมที่ได้สูญเสียไปคงไม่ถึงขนาดนั้นเราก็เห็นใจกันตลอดเพราะว่าคงไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกน้องเขาได้เท่าแมท เพราะว่าที่น้องเขาเจอตอนนี้ไม่ว่าจะเจ็บปวดทางด้านไหนแมทผ่านมาแล้ว
ณ วันนี้ยังเจ็บปวดกับคำพูดเหล่านั้น คอมเมนต์เหล่านั้นอยู่ แม้จะผ่านมาสองปีแล้ว
เสมอค่ะ
ตั้งใจที่จะมาขอโทษคุณแม่กับพี่เขาอะค่ะ จริง ๆ ก็ตั้งใจขอโทษไปแล้วตั้งแต่ในศาลนะคะ
ค่ะ
ว่าเราเองก็ยอมรับผิดที่เราโพสต์ไปแบบนั้น
หลังจากวันนี้ศาลก็นัดฟังคำสั่งนะคะ ในวันที่ สาม พฤศจิกายน เท่าที่คุยกันมาตลอดนะถึงจนถึงวันนี้คือน้องก็บอกว่าคือคือน้องรับทราบถึงการกระทำของตนเองทั้งหมด ถามว่าที่ วันนี้ที่คุยในศาลเนี่ยทั้งทั้งทั้งน้องแล้วก็คุณแม่ถามว่าโกรธเคืองน้องไหมทั้งสองบอกว่าคือให้อภัยไปหมดแล้ว จริงๆคดีเนี้ยมันเป็นคดีที่ยอมความได้ มันถอนได้อยู่ตลอดเวลา แต่ไอ้ล็อตที่เคยโพสต์ไปว่าผลัดแรกเนี่ยศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องคือเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
จะมีเพิ่มเติมอีกไหมคะทนาย
ก็คิดว่าคงคงยังยังมีอยู่อีกสักสักประมาณหนึ่ง
ด้านสาวแต้ว ณฐพรนะคะเป็นอีกหนึ่งนักแสดงค่ะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยคำพูดที่รุนแรงผ่านทางโซเชียลมีเดียมาโดยตลอดนะคะโดยหลายคนเนี่ยก็สงสัยค่ะหลังจากมีชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ใน ไอ จี ของคุณแต้วประมาณว่าพี่แต้วหนูได้รับหมายศาลที่พี่ฟ้องพี่ถอนฟ้องหนูเถอะตอนนี้ทางบ้านเนี่ยเครียดกันมากหนูขอโทษหนูจำไม่ได้ว่าหนูหมิ่นประมาทพี่เนี่ยตอนไหนแต่หนูขอร้องให้พี่ถอนคำฟ้องหนูพ่อแม่หนูเนี่ยเครียดมากแม่หนูเป็นโรคหัวใจอยู่ด้วยพี่ถอนคำฟ้องเถอะนะคะพี่แต้วล่าสุดนะคะทีมข่าวเนี่ยก็ได้ติดต่อไปยังคนดูแลของนางเอกสาวนะคะก็ตอบว่าไม่ได้มีการฟ้องแต่ถ้าหากมีการพูดถึงเนี่ยก็อยากจะให้เกียรติกันสักหน่อยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ